มีคนถามผมหลายคนมากๆว่า Shura หรือว่า Monk เนี่ย Monk คริระหว่างสาย Strength กับสาย AGI ต่างกันเยอะมากไหม ต่างกันยังไง ขอแนะนำร้าน Richman Shop นะสำหรับใครที่ค้นหาวิธีการพัฒนาตัวละครใน ROX อย่างง่ายๆ ก็นี่เลยครับ Richman Shop นะฮะ add ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าเติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้มีการปรับราคามาแล้วนะครับ แพ็คราคาถูกลงสบายกระเป๋าขึ้น แล้วก็เติมตัว วี ไอ พี ในเกมก็เติมได้ถูกกว่าราคาในเกมนะครับ สี่ห้าเก้า เจ็ดห้าเก้า และ หนึ่งสองสองเก้า จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์พิมพ์ richmanshop dot com backslash home นอกจากเกม ROX ก็ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหลากหลายเกม ผู้ติดตามทาง Facebook มีมากกว่า สี่แสน คนเข้าไปแล้วครับ การันตีเรื่องความน่าเชื่อถือความปลอดภัยได้แน่นอน เป็นร้านเติมเกมอันดับต้นๆ ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop ครับ ผมพยายามจะอธิบายคือ หนึ่ง ในเรื่องที่ผมเข้าใจ สอง อยากให้คนฟังแล้วเข้าใจอย่างง่ายด้วย ถ้าเอาแบบง่ายสุด AGI กับ Strength คุณจะเลือกเล่นอะไรอยู่ที่งบประมาณคุณเลย ถ้าสมมุติคุณคิดว่าคุณจะทำออฟขึ้นไปถึงพายอน คุณไปเล่น Strength ครับ แต่ถ้าคุณจะทำแค่ออฟพอนเทล่าคุณเล่น AGI ได้ทำออฟพอนเทล่าระหว่าง AGI กับ Strength ไม่ได้ต่างกันเยอะมาก มันมีตัวช่วยในการที่จะรีด damage ของสาย AGI ขึ้นมาได้ เช่น เกราะขาว บิวตัวละคร บิวตัวละครคืออะไร คือคุณอาจจะไม่ได้ไปเน้นธาตุไปเน้นพวกเรื่องขนาด ไปเน้นพวกเรื่องเผ่า เพื่อให้มันตีบอสบางตัวโดยเฉพาะเจาะจงให้มันแรงแบบแรงหลุดโลก แรงสุดๆไปเลย เรื่อง skill ไอตัว skill Gate of Hell เคยอธิบายไปแล้วเนาะว่าสาย AGI เนี่ยตั้งเอาไว้สักประมาณ หก จะทำ damage ได้ดีกว่าตั้งเอาไว้เลเวลสิบ อธิบายโดยละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงว่าทำไมถึงบอกว่างบน้อยหรือว่าทำพอนเทล่าเนี่ยให้ไปทำ AGI อย่างแรกเลยคือ ถ้าคุณเล่น AGI เหมือนมีหวังในการจะใช้ประดับทอง อย่างตัวประดับ AGI เนี่ยราคามันไม่สูงราคามันไม่แพงมาก อย่างเซิร์ฟวาคิลี่เซิร์ฟเนเมซิสเขาจะขายกันอยู่ range ระหว่าง สี่หมื่น กว่าถึง ห้าหมื่น ไม่ค่อยเกินนี้เท่าไหร่ กลับกันถ้าคุณไปเล่นสาย Strength ราคาตั้งมัน หกหมื่นห้าพัน จริงฮะ อันนี้เข้า blind bidding คุณดูแล้วกันแค่ blind bidding นะครับเขาใส่กันไปแบบ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วอะแล้วยังไม่ไม่นับว่าเข้ารอบประมูลจะไปจบที่เท่าไหร่อีก ราคามันดีดกันอยู่ระหว่างแบบแสนสามจนถึงแสนห้าเท่ากับคุณซื้อประดับ AGI สองชิ้น ยังถูกกว่าเล่นแบบประดับ Strength ข้างเดียวเลยครับ ดังนั้นเรื่องงบประมาณสำหรับการเล่นสาย Strength กับ AGI ตอนนี้สำคัญมากๆนะ ยกเว้นว่าคุณจะมีประดับ Strength อยู่แล้ว หรือคุณมีงบประมาณพอ ซึ่งคุณมีงบประมาณพอ คุณไปเล่น Strength ครับ ไปเล่นออฟ Strength ไปเล่นออฟพายอนยังไงมันแรงกว่าแน่ๆ ถามว่าทำไมมันถึงแรงกว่า เพราะว่าออฟพอนเทล่าเนี่ยคุณทำออฟแมวไอ้ค่า AGI ตัวเนี้ยค่า base stat ตัวเนี้ยอย่างเก่งผมให้มากสุดเลยนะ มันจะได้อยู่ประมาณ สามพัน กว่าหน่วย พอมาเทียบกับ Strength ที่คุณทำพายอนเนี่ยคุณทำดันขึ้นไปเรื่อยๆ จนครบทุกชิ้นมันจะได้ประมาณ ห้าพัน กว่าหน่วย สามพัน กว่าหน่วยกับ ห้าพัน กว่าหน่วยแตกต่างกันเกือบประมาณ สองพัน หน่วย ไอ้ สองพัน หน่วยตัวเนี้ยพอมัน convert กลับมาเป็น P attack convert กลับมาเป็นตัว damage แล้วอ่ะมันต่างมันห่างกันมหาศาลมากๆครับ ดังนั้นคือถ้าอยากแรงอยากไปสุดเล่น Strength ทำ off พายอนแต่งบประมาณมันก็จะเยอะตามไปด้วย ถ้าคุณอยากเล่นเบาๆ สบายๆ แล้วก็หาบิวเฉพาะอาจจะไม่ต้องตีบอสแบบทุกตัวแรงๆ ทุกตัวติด top tier อะไรประมาณนี้เลือกเฉพาะบางตัวที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะบอสตัวเนี้ยเราไปยืนชนไปยืนตีมันไหว เราแบบจะเอาของมันมาขายได้มาอะไรยังไงได้ ก็เลือกขนาดให้มันเหมาะกับบอสที่ต้องการ อาจจะเลือกธาตุให้เหมาะกับบอสที่ต้องการก็ได้ใส่เป็นการ์ดไร้ธาตุแล้วก็ไปเน้นเผ่าไปเน้นขนาดประมาณนี้ยังไงถ้าฟังแล้วยังรู้สึกว่ามีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ลองสอบถามมาแล้วกัน แต่สำหรับความแตกต่างระหว่าง Shura คริสาย AGI กับสาย Strength มันแตกต่างกันประมาณนี้ วัดง่ายๆ ง่ายที่สุดก็คือเรื่องงบประมาณ งบเยอะไป Strength แรงกว่า งบน้อยเล่น AGI สบายกระเป๋า แล้วก็ไม่ได้เบามาก damage พอมี พอสู้บอสได้อะไรประมาณนี้